หลวงพ่อลงมากรุงเทพ คราวนี้ครั้งนี้ แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อก็ไม่ใช่ไม่คิดนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แต่ตามไม่จริงจิตโภชนาน่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันหยุด สำหรับลูกหลานมาร่วมทำบุญ แต่นี้เวลาหรือวันวันเวลาบังคับนะ หลวงพ่อก็ได้มาวันจันทร์อย่างวันนี้แหละแต่ตามไม่จริงก็เห็น ศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลานผู้ที่มาร่วมงานมาทำบุญในวันนี้ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน มากพอสมควรขนาดวันทำ วันทำการทำงานเป็นวันไม่ใช่วันหยุดนะ แต่เมื่อวาน หลวงพ่อก็ได้ ตอนเช้า ตั้งแต่ตอนเย็นวันเสาร์นะตอนเย็นวันเสาร์หลวงพ่อลงมา ก็นัดพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทำวัดเย็น ที่สวนแสงธรรม ก็รู้สึกว่าพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาก ทีเดียวแล้วก็พอง เมื่อเช้าวันอาทิตย์ หลวงพ่อ คิดว่าลงมากรุงเทพทุกครั้ง แต่เมื่อวานจะมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าบิณฑบาต โค้งแล้วโค้งอีก หลาย สายยาวเหยียดทีเดียวเลยแล้วก็พี่น้องประชาชน ก็นั่งเต็มศาลาสวนแสงธรรมเพราะว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือน จะมีการทำบุญทุก ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่สวนแสงธรรมเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะ เป็นวันอาทิตย์ แต่วันนี้ หลวงพ่อก่อนนะทางวัดก็รู้สึกว่า มี ภาระธุระศาสนกิจ มากทีเดียว เพราะนั้นวันนี้จะได้เป็นวันจันทร์ มาที่นี่พอมาที่นี่ได้เสร็จยังไม่แล้วเสร็จนะลูกหลานนะ พอฉันจังหันที่นี่เสร็จแล้วจะขึ้นไปนู่น นั่งรถขึ้นไปนครราชสีมาอย่างที่โฆษกได้พูดนะวัดป่าสารวัน วันครบรอบวันมรณภาพหลวงพ่อพุทธานิโย ที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ก็นิมนต์หลวงพ่อ ขึ้นไปร่วมงานอาจจะได้แสดงธรรมถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะตอนเย็นนี่คงจะแสดงธรรมที่วัดป่าสารวัน จากนั้นก็คงจะหาที่พัก ในละแวกนั้นพอมันดึกแล้วนะ พอฉันยังหันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็คงจะกลับอุดร พอกลับอุดรแล้วยังไม่แล้วนะคณะสัตยาญาติโยม วันที่สอง หลวงพ่อจะได้ขึ้นไปเชียงใหม่อีกอย่างที่โฆษกได้พูดนะ ขึ้นไปงานศพ ของพระ อาจารย์เกจิ ที่เชียงใหม่ที่รู้จักมักคุ้น ท่านมีอุปการะคุณพระเถระองค์นี้นะแต่เป็นรุ่นน้องของหลวงพ่อ ท่านก็ได้ช่วยมูลนิธิหออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่น ที่จังหวัดขอนแก่นท่านเสียสละมาตั้งห้าล้านนะแปลว่าเสียสละทุน ของวัดของท่านเพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธนะแต่มูลนิธิก็หลวงพ่อก็เป็นประธาน เป็นประธานมูลนิธิหออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่น หลวงพ่อก็เห็นว่าเป็นผู้มีน้ำใจเป็นผู้มีบุญคุณนะหลวงพ่อก็เลยไปนี่แหละเมื่อท่านมรณภาพ ท่านก็คงจะ ประชุมเพียงประชุมเพลิงพระราชทานเพลิงเพียงครั้งเดียวนะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็เลยเออถึงจะยำลากยากลำบากหลวงพ่อก็ต้องได้ได้ไปนะวันที่สองนะ แล้วก็ เขาก็นิมนต์แสดงธรรมอีกนะประมาณสักบ่ายโมง ของวันที่สาม นั่นแหละ ถ้าจะหลวงพ่อจะอยู่ที่นั่นอีกก็ไม่ได้บอกวันที่ห้าก็เป็นวันพ่อทางในวัดของเราก็ทางคณะสัตยาญาติโยมก็หลั่งไหลเข้ามาทางในวัดอีกเพราะนั้นหลวงพ่อจะต้องกลับมาวันที่สี่เนี่ย ที่พูดเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะเป็นภาระนะธุระศาสนกิจของพุทธศาสนานะ นี่แหละขอพี่น้องประชาชนได้รับทราบจากเมื่อวาน ตอนเย็นก็ยังที่โฆษกได้พูด ได้มาที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศ เนี่ยแหละหลวงพี่นัทเนี่ยที่นั่งองค์ที่สามเนี่ยอยู่ที่วัดบวร กับหมู่พวกน้องนุ่งทั้งหลายก็นิมนต์หลวงพ่อแสดงธรรม หลวงพ่อก็ได้แสดงธรรมที่ตำหนักเพชร เพราะถือว่าเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยไม่ได้ถือว่าท่านเป็นอื่นไกลนะ เเพราะว่าท่านเป็นสหายธรรมขององค์หลวงตาของเราหลวงตามหาบัวเนี่ยไปมาหาสู่กันเห็นไหมในยุคสมัยหนึ่งเขา จะริดรอน พระราชอำนาจของพระสมเด็จพระสังฆราชนะแต่ที่หลวงตาท่านอยู่ในป่าดงพงไพรนะท่านกระโดดออกมาขวางเลยฮะ เพราะท่านว่าถือว่าไม่ใช่อื่นไกลคือคือท่านเป็นสหธรรมิก ไม่ควรจะริดรอยริดรอนอำนาจของท่านพระเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็ไม่ค่อยพูดอะไรช่วงนั้นท่านไม่ค่อยสบายสุขภาพของพระองค์ท่านแต่องค์หลวงตาเนี่ยทั้งที่เป็นเพื่อนอยู่ในป่าดงพงไพรกระโดดออกมาขวางเลย พาลูกศิษย์ลูกหาเดิน คล้ายๆว่าคัดค้าน การพูดการกระทำเช่นนั้น นี่แหละ เราไม่ได้ถือเป็นอย่างอื่น คือว่าองค์หลวงตาของเราให้ความสำคัญในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์นี้มากๆเป็นสหายธรรมขององค์ท่านนะเพราะนั้นเราในฐานะลูกหลานเหลนทั้งหลาย ก็ มีอะไรที่จะมาช่วยหรือจะมา สนับสนุนหรือจะมาส่งเสริมหรือมากล่าวคำสดุดีหรือกล่าวคำบูชาพระคุณขององค์ท่านพวกเราก็ได้มาอย่างเมื่อคืนนี่แหละเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเมื่อวาน ก็เห็นพี่น้องประชาประชาชนศรัทธาญาติโยมเห็นแล้วอบอุ่นนะล้นหลามเมื่อวานมากมากทีเดียวเลย ที่มาในงาน พระศพของพระองค์ท่านอันนี้ก็คือหลวงพ่อได้มาในงานนี้ ทำไมหลวงพ่อจึงได้มาเกี่ยวข้องอย่างไร นี่แหละพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมพระองค์หลวงตากับเจ้าพระคุณสมเด็จในเมื่อพระฝรั่งทั้งหมด ที่ท่านเด็กก็ดีที่พวกเราทอดมาทำบุญทุกวันทุกทุกครั้งนะเราก็ได้แบ่งเงินไปสร้างวัด ที่อเมริกาคือท่านดิกเนี่ยนี่แหละเจ้าพระคุณสมเด็จนี่แหละเป็นองค์บวชให้ท่านปัญญาท่านเชอรี่ พระฝรั่งมีตั้งเยอะแยะสมัยเก่านะ มีหลวงพ่อ อยู่ที่วัดป่าบ้านตาดเป็นเวลาสิบสองปีนะโดยมาพระฝรั่งออกไปจากวัดบวรทั้งหมด แล้วก็เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นผู้เป็นพระอุปัชฌาย์บวชพอบวชเสร็จแล้วก็ส่งขึ้นไป อบรมกรรมฐานกับองค์หลวงตานี่แหละให้ข้อ วัดป่าบ้านตาดกับวัดบวรนิเวศเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็น สหายธรรมในธรรมะลึกๆต่อกัน เกี่ยวเนื่องกันเพราะนั้นพวกเราในฐานะลูกหลานอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวพวกเราก็ให้ความเคารพทั้งเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยทั้งองค์หลวงตาของเราด้วย เพราะถือว่าเป็น บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน พวกเราในฐานะลูกหลานเหลนควรแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไร ต่อผู้มีอุปการะคุณนะอันนี้พวกเราก็จะต้อง ได้พูดได้คิดนะอย่างที่หลวงพ่อได้พูดอีกว่าเนี่ยที่ท่านพระท่าน ร่วมสมทบจตุปัจจัยมาเพื่อสงฆ์อาพาธแต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อพ่อนะ อย่าไปคิดว่าเพื่อให้หลวงพ่อไม่ใช่ แต่ท่านมีน้ำใจต่อมูลนิธิเพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธนะกับพระสงฆ์ไม่ได้จำเพาะองค์ใดองค์หนึ่ง แต่เราในฐานะที่ว่าเป็นประธานอยู่ในขณะนี้ประธานมูลนิธิในช่วงนี้นะแต่ช่วงช่วงต่อไปก็ไม่แน่นะเพราะมูลนิธิเราก็รู้อยู่แล้วสี่ปีครบดิวแล้วก็เปลี่ยนครบดิวแล้วก็เปลี่ยนแต่หลวงพ่อเป็นมาได้สองสมัยแล้วนะได้ก็เข้าเจ็ดหกปีแล้วหกปีอีกสักสองปีนี่ก็ครบ แปดปีหลวงพ่ออาจจะล้างมือแล้วให้องค์อื่นเป็นแทน แต่ขณะที่หลวงพ่อเป็นประธานก็มีผู้ผู้ที่ถวายจตุปัจจัยเข้ามาก้อนใหญ่ก็ก็เป็นผู้มีพระคุณสำหรับมูลนิธิ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงจะได้ไปเชียงใหม่สรุปแล้วก็คือทดแทนบุญคุณนั่นเองนะ พวกพวกเราเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ เคารพ ทดแทนบุญคุณต่อพื้นแผ่นดินอย่างไร เมื่อเราเกิดมาจากพ่อแม่ เราจะทดแทนพระคุณพ่อแม่อย่างไร เมื่อปู่ย่าตายาย ให้มรดกตกทอดมาถึงพวกเรา พวกเราจะระลึกถึงพระคุณ ปู่ย่าตายาย ของพวกเราอย่างไรอันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราพวกเราจะไม่มีใครมันไม่เสมอกันคนหนึ่งอาจจะได้คนหนึ่งอาจจะไม่ได้แต่ ข้าเราเนี่ยมีไหมได้ไหม อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนจะต้องทบทวน พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านสแสวงหาทรัพย์มาท่านก็ทนุถนอมมาให้ พวกเราจนพวกเรา ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ได้รับมรดกจากปู่ย่าตายายที่ท่านตกทอดมาให้พ่อให้แม่พ่อแม่ก็มาแบ่งให้กับพวกเราเราก็ได้รับมรดกจากปู่ย่าตายายจากนั้นเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเรามีอะไร ที่จะทดแทนพระคุณของท่าน เราเมื่อมาทำบุญอย่างวันนี้แหละ ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ แต่ละครั้งแต่ละแห่งแต่ละหน เมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรพวกเราก็เห็นน้อมรำลึกถึงบุญกุศลว่าที่ข้าพเจ้าได้รับความสงบได้รับความร่ำรวยมีความสุขด้วยปัจจัยสี่เลี้ยงชีวิตของข้าพเจ้าเลี้ยงครอบครัวครัวของข้าพเจ้า ก็เพราะว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านให้มรดกมาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญในวันนี้ขอให้ บุญกุศลนี้เป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนให้ดวงวิญญาณของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตกทุกข์ได้ยากอยู่ณสถานที่ใด ถิ่นใดก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เมื่อพวกเราทำบุญแต่ละครั้งนะอย่าลืมนะอย่าลืมพระคุณบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน เราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีอุปการะคุณถ้าคนผู้ใดก็ตามรู้พระคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวอยู่ณสถานที่ใดนะ อยู่ทำการทำงานอะไรกิจการงานของผู้นั้นจะไปเป็นไปด้วยได้ดีเป็นไปด้วยดีเพราะอะไรเพราะเราไม่ลืมไม่เนรคุณคน ไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้มีอุปการะคุณเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะนี่คือหลักของพุทธศาสนาที่ท่านสอนเอาไว้ไม่ให้ลืมบุญคุณของคน บุญคุณของคนแต่เมื่อเราให้ไป เราไม่ต้องจำ นะเราไม่ต้องจำเราให้ไปแล้วก็แล้วไป ทดแทนเรามีอะไรให้คนเราให้ไปแต่เมื่อคนอื่นให้กับเราเราต้องจำเอาไว้ ต้องจำเอาไว้เราจะต้องทดแทนพระคุณของท่าน แต่เมื่อเราให้ใครไป เมื่อให้เขาไปแล้วเขาจะเขาจะทดแทนหรือไม่ทดแทนเราไม่ต้องคิดถ้าเราไปคิดว่าเมื่อเราให้เขาไปแล้วเขาไม่ทดแทนเราเป็นทุกข์ใจฮะเราเป็นทุกข์ใจเพราะเราให้ไปแล้วทำไมไม่รู้จักบุญคุณของเราอย่างนี้เราเป็นทุกข์ใจเพราะนั้นเราไม่ต้องจำ เราเมื่อให้คนอื่นไปแล้วแล้วไป เสียสละไปแล้วแล้วไป เราคิดดีแล้วเราจึงค่อยค่อยให้เราคิดดีแล้วเราจึงบริจาคเราคิดดีแล้วเราจึง เราจึงมอบให้เขาไป ถ้าเราคิดไม่ดีเราอย่าให้ เราต้องคิดดีซะก่อนในเมื่อคิดดีแล้วมอบให้ไปแล้วจบไม่ต้องคิด ไม่ต้องทบทวน แต่ว่าคนอื่นให้กับเรา เราต้องทบทวนนะ ต้องทดแทนบุญคุณของเขา พอเขาให้กับเรามาเราต้องทดแทนบุญคุณอย่างพ่อแม่ก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่ได้คิดว่าเมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ในความหวังลึกๆของท่าน ที่ท่านได้ลูกมา ไม่ว่าเราไม่ว่าท่าน เราได้ลูกมาเพื่ออะไร เราท่านก็คิดว่า เมื่อเราเก้าเมื่อเราเฒ่าแก่ชรา ลูกหลานเหล่านี้คงจะได้เลี้ยงดูเรา คงจะทำกิจธุระของเรา คงจะดำรงวงศกุลของเรา คงจะรับทรัพย์มรดก ที่เราหามาให้ให้เขาคงจะรักษาไปด้วยดีเมื่อเราตายไปแล้ว พวกลูกหลานลูกของเราคงจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรา อันนี้ก็คือพ่อแม่ที่เลี้ยงดูบุตรธิดามามีความหวังลึกๆในจิตใจเพราะนั้นพวกเราเหมือนกันพวกเราได้ลูกมาก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ เพราะนั้นให้พวกเราเมื่อพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่านดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอันนี้เป็น หน้าที่ของบุตรธิดาจะต้องประพฤติปฏิบัตินี่แหละหลวงพ่อได้ย้ำมาตั้งแต่เบื้องต้นว่าบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะกร พวกเราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไรต่อผู้มีอุปการะคุณนะวันนี้หลวงพ่อได้ย้ำเน้นย้ำเรื่องพระคุณ เราอย่าลืมบุญคุณอย่าเนรคุณคน อย่าเนรคุณของคนนะเออถ้าคนใครก็ตาม เออที่ใครให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารของเรา เราก็ต้องรำลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้นอยู่เสมออันนี้เป็นผลงานหรือว่าเป็นหน้าที่ของปราชญ์ปราชญ์บัณฑิต ผู้ที่จะระลึกถึงบุญคุณ อย่าง พระสารีบุตรอัครสาวกของพระพุทธเจ้า อัครสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้มีปัญญาเลิศ ในบรรดา ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นว่าอัครสาวกข้างขวา สมัยหนึ่ง มีพราหมณ์คนหนึ่งอายุ แปดสิบปี แปดสิบปี แล้วก็มารับมารับใช้ภายในวัดป่าเชตวันมหาวิหาร มาใหม่ๆท่านก็นั่นแหละเป็นคนแก่ทำหน้าที่ปัดกวาดทำความสะอาด ช่วยพระสงฆ์แต่ในใจพราหมณ์คนนั้นนะโอ้จะทำยังไงเนาะผู้ข้าจะได้บวช ในพระพุทธศาสนาเห็นพระสงฆ์บวชแล้วก็อยากจะบวชในใจแต่ไม่มีใครสนับสนุนหาบริขารจากที่ไหน บาตรจีวรจะได้มาจากที่ไหน เพราะสมัยนั้นหาบาตรจีวรยากใช่ไม่เหมือนทุกวันนี้นะ เอ๊ะเราจะหาที่บาตรจีวรจากให้ใครสนับสนุนเนาะคิดอยู่ในใจ จนพราหมณ์คนนั้นผายผอมเลยตาเหลืองตัวเหลืองเข้าเข้ามาใหม่ๆก็รู้สึกว่าท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์นะ พออยู่มานานๆเข้ามาตัวผอม ตัวเหลือง พระสงฆ์ก็ถามเฮ้ยโยม ไม่สบายเหรอโยมไม่สบายแล้วเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันใช่เห็นร่างเห็นร่างกายผายผอมลงไป เออโยมไม่สบายแล้วสบายดีอยู่ครับ เอ๊ะทำไมโยมจึงผอม ผิดปกติว่านะ ถามหลายครั้งต่อหลายหนพราหมณ์ก็บอกว่า ผมสบายอยู่ครับกายแต่ผมไม่สบายใจ เอาเรื่องอะไร ผมอยากจะบวชครับเพราะงั้น ผมอยากจะบวช แต่ผมไม่มีไม่รู้ว่าใครจะสนับสนุนเรื่องบริขารของผม พระสงฆ์เลยเออเอายังไง เรื่องนี้มันต้องไปกราบทูลทูลพระพุทธเจ้าพออยู่วัดป่าเชตวันฮะ พระสงฆ์ท่านเลยก็เลยไปกราบสนทนากันว่าพราหมณ์คนนี้เข้ามาอยู่วัดใหม่ๆก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ ร่างกายดีอายุแปดสิบปีแต่พอมาอยู่มาแล้วก็ผายผอม เพราะคิดหนักคิดทุกข์ใจอยากจะบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้มองข้ามเหมือนกันนะพอได้ยินข่าวอย่างนั้นท่านก็ประชุมสงฆ์เลยท่านเรียกประชุมสงฆ์วัดป่าเชตวันมาพร้อมกัน พอมาเสร็จแล้วท่านก็ถามว่าพราหมณ์อยากจะบวชใช่ไหมใช่พระเจ้าข้าข้าพระองค์อยากจะบวช แล้วไม่มีบริขาร อัฐบริขารไม่มีแต่ทุกวันในท่ามกล่าวอย่างนี้เราคงไม่อดหรอกงั้นนะ แต่สมัยนั้นมันอดนะ แต่นี้พระพุทธเจ้าก็ถามว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย ใครลำลึกถึงบุญคุณของราธพราหมณ์ได้บ้าง ใครลำลึกถึงบุญคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้าง พระสงฆ์ทั้งหลายกันนิ่งเงียบ พระสารีบุตรนั่งกระยงประนมมือเหมือนกับเรานั่งไหว้พระเนี่ยนะนั่งกระยงประนมมือในท่ามกลางสงฆ์ ประนมมือว่ากราบว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ระลึกได้ว่าพราหมณ์นี่ได้ทำบุญคุณกับข้าพระองค์พระเจ้าข้า เขาทำยังไงแต่สารีบุตรได้ทำกับท่าน สมัยหนึ่งข้าพระองค์ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีเนี่ยไม่มีใครใส่บาตรวันนั้นพราหมณ์เขาไปทำพิธีกรรมพิธีการมาเขาได้ข้าวมา เออเสร็จแล้วเขาก็ได้เอา ข้าวตักบาตรข้าวตักใส่บาตร ข้าพระองค์ทัพพีหนึ่ง ข้าพระองค์จึงระลึกได้เพราะนั้นข้าพระองค์ได้ฉันข้าวทัพพีเขาทัพได้ฉันข้าวเขาในวันนั้นน่ะทัพพีหนึ่งข้าพระองค์ยังระลึกถึงบุญคุณของเขาอยู่ ที่เขาทำบุญในวันนั้นพระเจ้าข้า เออถ้าอย่างนั้นสารีบุตร เธอต้อง บวชให้พราหมณ์นี่นะเอามอบให้เธอนะครับผมได้พระเจ้าข้าเนี่ย นั่นแหละพราหมณ์อายุแปดสิบปี ขนาดพราหมณ์บริจาคข้าวเพียงทัพพีเดียวพระอัครสาวกยังไม่ลืมนะเห็นไหมล่ะเรื่องระลึกถึงบุญคุณในหลักของพุทธศาสนา จากนั้นพระสารีบุตรท่านก็ได้เอาลาธพราหมณ์ไปบวช เออพอบวชเสร็จแล้วอายุแปดสิบปี พอบวชขึ้นมาแล้วแต่ก่อนผู้ที่บวชพายแก่เนี่ยว่ายากสอนยากนะทิฏฐิสูงนะ เออทิฏฐิสูง เออไม่ไม่ยอมฟังใครผู้บวชพายแก่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา มันอยู่ในตำราพระไตรปิฎกเหมือนกันแต่ว่าราธพราหมณ์ท่านนี้เนี่ย บวชกับภาษาภาษาลิบุตรแล้วทำตนเหมือนกับเนรน้อยเลย เออในเหมือนกับเนรน้อยภาษาลิบุตรสอนอะไรบอกอะไรรับหมด เออปฏิบัติตามได้ดีพระสารีบุตรก็โอ้ถ้าเราอยู่ที่วัดป่า เชตวันเนี่ยคงจะลำบากเพราะเป็นคนแก่เราควรจะ หลบไปหาที่ สัปปายะให้ใครหาไปที่หมู่น้อย ท่านก็เลยชวนพราหมณ์กับลูกศิษย์ไปสองสามองค์ไปอยู่แต่อยู่ในชนบทบ้านนอกที่ไม่ห่างไกลบิณฑบาตได้ง่ายๆจากนั้นท่านก็สอนราธพราหมณ์ สอนพระราธพราหมณ์โอ้น้อมรับทุกอย่างจากพระสารีบุตรนะ เสร็จแล้ว ท่านไม่นานท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในพราหมณ์คนนั้นนะเพราะท่านปฏิบัติตามพระอัครสาวกพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะ ในเมื่อท่านสำเร็จท่านก็พระสารีบุตรก็เข้ามากราบพระพุทธเจ้า พระพุทธพระพุทธองค์ก็ถามพระพุทธเจ้าก็ถามว่าดูก่อนสารีบุตร เป็นไงลูกศิษย์แก่ของเธอเนี่ย ฟังอยู่ในโอวาทดีอยู่เหรอ พระสารีบุตรก็กราบทูลว่าโอ้ ลูกศิษย์ของข้าพระองค์ราธพราหมณ์เนี่ย ถ้าเป็นยางราธพราหมณ์เนี่ยรับ ทั้งสักร้อยองค์ก็ยังได้พระเจ้าข้าไม่ว่าแต่องค์เดียว เพราะราธพราหมณ์อยู่ในโอวาทแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอะไรราธพราหมณ์น้อมรับ ด้วยความตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆพระเจ้าข้าหาได้ยาก พระองค์บอกว่าอ้าวพราหมณ์ราธพราหมณ์ ทำไมเธอจึงมีนิสัยอ่อนน้อมอย่างนั้นล่ะ พระราธพราหมณ์กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ ที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนอย่างไรข้าพเจ้าคำว่าไม่พอใจหรือแสดงความอากัปกิริยาไม่พอใจหรือความโกรธไม่มีในข้าพระองค์เลย ข้าพระองค์ถือเสมือนว่าผู้ที่บอกกล่าวแนะนำสั่งสอน ผู้นั้นเป็นเหมือนเหมือนเป็นเสมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ ครูบาอาจารย์เป็นเสมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้เออคุณคนจนคุณอยากจะรวยนะไปนะเออทองคำเงินฝังอยู่ในนั้นนะไปขุดไปไปเอาไปเอาไปค้าขายไป เราก็ไปขุดขึ้นมาพอขุดขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของเราครูบาอาจารย์กับเมนเป็นผู้บอกชี้ขุมขุมทรัพย์ให้เท่านั้น เราจะไปโกรธให้ผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ได้ให้ได้อย่างไรพระเจ้าข้าเนี่ย นี่แหละพระพุทธองค์จึงว่าโอ้นี่แหละดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายควรจะควรจะถือเป็นตัวอย่างราธพราหมณ์คนนี้ เพราะนั้นพระองค์จึงได้ยกย่องได้รับเอทัตคะเหนือกว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ในศาสนาของเราตถาคตเนี่ยยกย่องให้พระราธพราหมณ์ได้รับเอทัตคะจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ไม่ใช่หัวอ่อนนะ อย่าไปคิดว่าหัวอ่อนคือว่าสอนไปในทางที่ถูกต้องยอมรับ สอนไปในทางที่ถูกเอออันนั้นไม่ได้ไม่เอา ถ้าว่าสอนอะไรก็เอาทั้งหมดแปลว่าหัวอ่อนเหมือนกับควายจูงไปที่ไหนก็ได้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ เพราะนั้นคำว่าเป็นผู้หัวอ่อนคล้ายๆเป็นผู้ยอมรับในหลักเหตุผล ที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนอย่างไร เราพิจารณากันกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้วยอมรับนี่แหละเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้หมายย้อนถึงที่ว่าพระสารีบุตรได้รับ อาหารกับพระราธพราหมณ์เพียงทัพพีเดียวนะก็ยังไม่ลืมเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีอุปการะคุณสำหรับเรามีที่ไหนบ้างไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราทุกๆท่านเองเพราะฉะนั้นพวกเราให้รำลึกถึงอย่างนั้นแล้วพวกเราปฏิบัติตนให้ถูกต้อง เราก็จะสบายใจผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายก็จะสบายใจ แล้วก็มีความสุขทุกมีความสุข ทั่วหน้ากันนะเอาวันนี้ เป็นวันที่สามสิบนะ สามสิบ พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด หลวงพ่อได้มาฉันที่จิตโภชนาแห่งนี้นะก็ได้กล่าวเรื่อง ความกตัญญูกตเวทิตาให้กับคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายเป็นแนวความคิดแนวหนึ่งที่ได้มา พูดได้มากล่าวในวันนี้เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะที่นี่นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธา ติโย วิวัชชันโตสาปารโร โค วินาศตุมาเต ภาวัต วันตารายโย สุขีทิ คายโยโก ภาวะ ภิวาทนาสิ เลสนิ จังวุธา ปจายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสะสัง พยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง เส ริอายุเจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมบาบุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ